สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Samkok new force ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดแล้วก็พูดถึงในเรื่อง แจก 1,000 สุ่มฟรีทำไมถึงหายในช่วงพวกเซิร์ฟหลังๆนะครับแล้วก็เติมเงินแพ็คไหนคุ้มบ้างนะครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่โค้ดแรกครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะผมสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปนะผมสุ่ม 1,000 ครั้งนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับผมเนาะทำไม ไม่ได้รับ ในส่วนของสุ่ม 1,000 ครั้งใช่ไหมครับ ผมลองไปถาม GM แล้วนะครับผมของเกมเนาะ เขาปรับเปลี่ยนเวลานะผมในการแจกเนาะ ในตอนแรกตอนช่วงเกมเปิดแรกนะผมมันจะแจกในวันที่1เนาะ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนเป็นเวลาแจก ในวันที่2ของการล็อกอินของเกมนะทุกคนนะครับเนี่ยจะขึ้นแบบนี้เลยเห็นไหมครับโชคชะตาพันสุ่มตรงนี้เนาะนี่อันนี้นะครับ ล็อกอินวันที่2เนาะมันจะขึ้นกิจกรรมให้เรานะครับสำหรับสุ่ม 1,000 ครั้งนะนี่ครับ ล็อกอินวันที่2นี่เลยนะครับผมล็อกอินวันที่2ตรงนี้เนาะ หรือว่าเข้าเกมวันที่2ของ เซิร์ฟที่เราเล่นนั่นเองนะครับมันก็จะขึ้นโชว์นะครับเป็นสุ่ม 1,000 สุ่มเนาะนะครับ ไม่ต้องตกใจเนาะใครที่ไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าเขาปรับเปลี่ยนเวลาแจกเนาะต่อไปเติมเงินแพ็คไหนที่คุ้มบ้างนะครับผม แพ็คที่1ครับนี่เลยครับผมเติมเงินครั้งแรกนะครับ เติม40 บาทนะเราจะได้รับ ตัวละครกวนอูระดับ S บวกนะทุกคนนะ แล้วก็ จะได้รับทอง120ทองแล้วก็ทรัพยากรวันที่2ครับเราจะได้รับ กล่อง สุ่มอุปกรณ์สีแดงนะครับผม นี่เลยเนาะแล้วก็ทรัพยากรต่างๆวันที่3จะได้รับถุงเลือกปลาขนาดกลางนะทุกคนนะนี่นะครับแล้วก็ทรัพยากรเนาะ แพ็คนี้40 บาทนะครับทุกคนนะ สำหรับตัวละครกวนอูนะผมจะเป็นตัวละครที่ใช้แบกทีมได้ดีเลยนะครับผมนะเป็นตัวละครที่ติด tier ตัว meta นะทุกคนนะ ในช่วงแรกเนาะถ้าใครมี ตัวละคร กวนอูหรือว่าสุ่มได้ในตู้กาชานะทุกคนนะ แล้วเราค่อยมาเติม แพ็คนี้ผมว่าคุ้มเนาะเราสามารถ อัพดาวของกวนอูขึ้น1พระจันทร์แดงนะครับทุกคนนะ แล้วก็เกมนี้ครับผมในช่วงแรกเนาะเราจะได้รับ skin นะครับผมสำหรับใส่ให้กับกวนอูเนาะนี่ครับ skin นะ ผมพาไปดู skin นะครับผมนี่เลยแฟชั่นนี่ครับผม skin ของกวนอูระดับ S บวกนะทุกคนนะ skin นี้นะผมมันจะบวกค่า stat เนาะเนี่ยตรงนี้ค่า HP ATK ก็ค่า Def นะผม บวก 2% นะทุกคนนะ นะครับ ให้เราเติมแพ็ค40 บาทหรือว่าเติมแพ็คครั้งแรกได้เลยครับผมเนาะ เราจะ ได้รับตัวละครกวนอูระดับ S บวกแล้วก็ได้รับ skin เนาะ สามารถใส่ได้แบบเท่ๆได้เลยแล้วก็บวกค่า stat ต่างๆ 2% นะครับผม ต่อมาครับผมมาที่แพ็คขุนพลอัพทันทีครับ แพ็คนี้จะเป็นแพ็คราคาประมาณ600 บาทนะครับไม่ใช่ซื้อทีเดียวเราจะ ได้ทั้งหมดนะทุกคนนะ ซื้อครั้งละ600 บาทหรือว่าแพ็คละ600นะทุกคนนะมีทั้งหมด7แพ็คหรือว่า7วันนั่นเองนะครับผม ถ้ารวมๆแล้วประมาณ 4,200 บาทนะครับทุกคนนะ7แพ็คนะครับผม แพ็คนี้เราจะได้รับอะไรบ้างครับผมวันที่1ครับนี่เลย ได้รับกล่องเลือกตัวละครระดับ S บวกครับผม นะสามารถเลือกได้แค่4ตัวเนาะมี เตียวเลี้ยว เตียวเลี้ยว จูล่ง ซุนเช็ค แล้วก็ลิปโป้นะทุกคนนะ นะครับแล้วก็จะได้รับยานขุนพล5ดาว3อันนะครับ ใช้อัพได้ทุกตัวละครนะแล้วก็ได้รับยาอัพขั้น 1,000 อันนะครับทุกคนนะในราคา600นะครับ ผมว่าดีกว่าเราไปซื้อ พวก แพ็คที่เติม 3,900 กว่าบาทเนาะตรงนี้นะครับ แต่สำหรับแพ็คที่เราเติม 3,900 กว่าบาทนั้นนะผมมันสามารถเลือกตัวละครได้เยอะกว่าแพ็คตรงนี้เนาะ นะครับ ในแพ็คนั้นนะผมเราจะได้รับ เศษตัวละครระดับ S บวกประมาณ150เศษเนาะแล้วก็ตั๋วกาชาเลือกฝ่ายประมาณ30ใบนะครับแล้วก็ หินอัพขั้นประมาณ 5,000 หินนะครับทุกคนนะ อันนี้ในราคา600ผมถือว่าคุ้มนะนะครับ วันแรกเราจะได้รับตามนี้เนาะ วันที่2ตัวละครของเราจะเป็นระดับ3พระจันทร์แดงแล้วนะครับผมเนาะเราก็จะได้รับกล่องเลือกตัวละครระดับ S บวก4ตัวเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ อันนี้ก็ตามใจเลยนะครับผมใครจะปั้นตัวไหนเนาะแต่ผมแนะนำให้ปั้น ริโป้ไว้ก่อนเลยนะครับผมนะ นะครับแล้วก็จะได้รับ ยานขุนพล1พระจันทร์แดงนะครับ แล้วก็ยาเลื่อนขั้น 2,000 อันนะครับทุกคนนะ ต่อมาครับผมวันที่3ครับตัวละครของเราก็ จะเป็นระดับ4พระจันทร์แดงนะทุกคนเนาะแล้วก็ได้รับกล่องเลือกตัวละครระดับ S บวก4ตัวเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ได้รับ ยานขุนพล3พระจันทร์แดงนะแล้วก็ยานเลื่อนขั้น 2,000 อันนะครับ ต่อมาครับผมวันที่4ครับผมตัวละครของเราก็จะเป็นระดับ1พระอาทิตย์นะทุกคนนะ เราจะได้รับ ยาน3พระจันทร์แดง2อันแล้วก็ ยาน1พระจันทร์แดง2อันนะทุกคนแล้วก็ ยาเลื่อนขั้น 5,000 อันนะทุกคนต่อมาวันที่5ครับ ตัวละครของเราก็จะเป็น2พระอาทิตย์เนาะนี่ ได้รับกล่องเลือกตัวละคร S บวก4ตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้รับยาน3พระจันทร์แดง1อันแล้วก็ยาอัพขั้น 6,000 อันนะทุกคน วันที่6ครับ ตัวละครของเราก็จะอยู่ที่ระดับ4พระอาทิตย์นะครับทุกคนนะได้รับกล่องเลือก S บวกเหมือนเดิมนะแล้วก็ได้รับ ยาน1พระจันทร์แดง2อันแล้วก็ยาอัพขั้น 8,000 อันนะทุกคน ต่อมาครับผมวันที่7ครับ ตัวละครของเราก็จะเป็น1มงกุฎนะครับทุกคนนี่นะครับ แล้วก็จะได้รับกล่องเลือกตัวละคร S บวก4ตัวเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ยาน5พระจันทร์แดง1อันแล้วก็ยาอัพขั้น 10,000นะทุกคน ถ้าถามว่าแพ็คนี้คุ้มไหมนะครับผม แพ็คอัพขุนพลเนาะแพ็คละ607แพ็คก็ 4,200 แต่ตัวละครของเราจะเป็นระดับมงกุฎนะทุกคนนะ แล้วก็จะได้รับ skill จุดเด่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู skill จุดเด่นเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดู ตัวละคร ริโป้แล้วกันเนาะถ้าใครปั้นริโป้เนาะนี่ แป๊บนึงนะครับ skill จุดเด่นนี่เลยครับผมมันก็จะปลดล็อกเห็นไหมครับจุดเด่นตรงนี้เนาะนี่เห็นไหมครับอ่านได้ตามนี้เลยนะครับทุกคนนะ นะครับนี่ อ่านได้ตามนี้เลยนะครับหรือว่าใครจะปั้น กวนอูอ๋อกวนอูมันไม่มีเนาะสี่ตัวเลือกของแพ็ก S บวกนะทุกคนเนาะ แนะนำให้ปั้นริโป้ไปก่อนเลยนะครับผมนะ นะครับสำหรับแพ็ค คุณพลอัพทันทีตรงนี้ครับผม7วันแพ็คละ600 4,200สำหรับผมว่าคุ้มนะครับได้ตัวละครระดับมงกุฎแล้วก็ใช้ ปั้นเล่นได้ยาวๆเลยครับผมนะอันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนน่าจะเลือกปั้นตัวไหนเนาะเป็นระดับแกนกลางทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเตียวเลี้ยวจูล่ง ซุนเช็คริโป้นะครับผมนะ ส่วนมาก ผมเข้าไปส่องดูครับผมคนจะปั้น ริโป้นะครับผมมากกว่าไอ้3ตัวนี้นะครับทุกคน นะครับ แพ็คต่อมาครับผมแพ็ครับสมัครรู้ เติมประมาณ200บาทนะทุกคนเราจะได้รับตั๋วกาชา120ใบสำหรับแพ็คนี้ผมว่าคุ้มที่สุดนะผมในราคา200บาทนะ หรือว่าสำหรับใครที่อยากจะปั้นตัวละครขึ้นพระจันทร์แดง หรือปั้นตัวละครแนะนำแพ็คBP ทยานนะผมนี่เลยครับผมเห็นไหมราคา800 บาทเนาะแพ็คตรงนี้นะครับ แล้วก็แพ็ครับสมัคร Supreme ตรงนี้นะครับผมราคา 2,000 บาทนะครับได้กล่องเลือกตัวละคร S บวกนะครับ1ตัวเนาะสามารถเลือกได้เลยนะครับแล้วก็ ตั๋วสุ่ม แบบเลือกฝ่ายได้เนาะ10 ใบนะครับราคานี้ ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับทุกคนนะสำหรับผมถ้าจะซื้อแพ็คนี้ ผมแนะนำให้ไปซื้อ แพ็ค800ดีกว่านะทุกคนนะ จะได้รับยานขุนพลแล้วก็ เอาไปอัพตัวละคร ได้เลยนะครับทุกคนถ้าใครไม่ใช่พวกสายเปย์หน่อยก็หรือว่าสุลต่านนะผมแนะนำให้เติมแพ็ค800ดีกว่าเยอะนะทุกคนนะ แพ็ค800ก็คือแพ็คนี้นะครับนี่แพ็คนี้ สำหรับแพ็คใน โปรเซิร์ฟใหม่นะครับผมคุ้มทุกแพ็คนะยกเว้นไอแพ็คนี้ 2,000 นี้นะครับที่ได้กล่องเลือก S บวกแล้วก็ได้ตั๋วสุ่ม ฝ่าย10ใบตรงนี้เนาะอันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะทุกคนนะ ผมว่าราคามันแปลกๆนะสำหรับแพ็คอื่นพวกนี้คุ้มแน่นอนครับทุกคนนะนะครับต่อมาครับผมมาที่ร้านสิทธิพิเศษครับ สำหรับแพ็คพวกนี้นะผมน่าซื้อและคุ้มมากนะครับทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น แพ็ค สิทธิพิเศษบอทตรงนี้นะครับผมเราจะได้รับตั๋วกาชา20ใบเนาะแล้วก็ สิทธิพิเศษสู้รบด่วน30วันแล้วก็ประสิทธิภาพบอทบวก 50% นะทุกคนนะ แล้วก็เพิ่มสิทธิ์ บอทสู้รบด่วน2ครั้งเนาะตรงนี้คุ้มนะทุกคนนะ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็นแพ็คนี้ สิทธิพิเศษปลอดโฆษณาตรงนี้เนาะ นะครับอันนี้จะเป็นแพ็คถาวรนะทุกคนนะได้รับตั๋วกาชา20ใบนะครับ แล้วก็เป็นหินเลื่อนขั้นเนาะ 1,000 อันอันนี้คุ้มนะทุกคนนะแนะนำให้ซื้อเลยครับผมนะปลอดโฆษณาเนาะตรงนี้ นะครับผม แล้วก็แพ็ค ป้ายคัดขุนพลรายสัปดาห์ตรงนี้ก็ ไม่น่าคุ้มนะทุกคนนะไม่น่าคุ้มเท่าไหร่เนาะ แต่ผมแนะนำแพ็คนี้พิเศษบอทแล้วก็ปลอดโฆษณานะครับ2แพ็คนี้เนาะสำหรับ ในแพ็คร้านสิทธิพิเศษนะทุกคนนะต่อมาผมมาที่ร้านแพ็คเนาะจะเป็นแพ็ครายสัปดาห์แล้วก็แพ็ครายเดือนนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูแพ็ครายสัปดาห์นะทุกคนนะ สำหรับแพ็ครายสัปดาห์นะครับทุกคนผมว่าราคามันไม่คุ้มนะทุกคนนะ ไม่คุ้มสักอันนะผมว่าราคามันแพง แปลกๆนะเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ ประมาณเกือบ 3,000 กว่าเนาะได้รับแค่ยาน ขุนพลเนาะสามพระจันทร์แดงเองนะครับทุกคนนะแล้วก็จะเป็นพวกทองแล้วก็ อะไรที่เป็น XP เนาะนะครับผมว่าราคามันแปลกๆนะแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะ ไม่คุ้มสักอันนะทุกคนสำหรับรายสัปดาห์นะครับ ต่อไปแพ็ครายเดือนครับ แพ็ครายเดือนนะครับผม ไม่คุ้มเหมือนกันนะทุกคนผมว่าราคามันแปลกๆนะทุกคนนะ ราคามันแพงแปลกๆนะทุกคนนะไม่ใช่สุลต่านจริงๆไม่คุ้มนะทุกคนนะ ยิ่งสายเติมน้อยมองข้ามได้เลยครับผมสำหรับแพ็ครายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนตรงนี้นะครับทุกคนนะ ต่อมาครับผมแพ็คโปรรายวันนะครับ สำหรับแพ็คพวกนี้ผมถ้าเราซื้อทีละแพ็คมันจะแพงนะทุกคนนะแนะนำให้ซื้อแบบเหมาผมตรงนี้เลยนะครับมันจะลดราคาประมาณ 25% นะรวมๆแล้วก็ราคาประมาณ125 บาทนะทุกคนนะ แพ็คโปรรายวันมันจะรีในทุกๆวันเวลาเที่ยงคืนนะทุกคน ถ้าใครเป็นสายเปย์หน่อยก็แนะนำให้ซื้อแบบเหมานะผมจะได้คุ้มๆนะ สำหรับ แพ็คโปรรายวันนะครับทุกคนต่อมามาที่กองทุนเติบโตนะครับ สำหรับกองทุนเติบโตนะผมถ้าเราซื้อแบบหรูนะครับผมราคาประมาณ400 บาทนะทุกคนตรงนี้เนาะ เราจะได้รับ 30,000 ตำลึงพอเราเลเวลครบ60นะครับ เราก็จะปลดล็อกรางวัลหรูตรงนี้ให้เรารับเนาะ สำหรับแพ็คนี้คุ้มนะครับเติม400 บาทนะครับได้รับ 30,000 ตำลึงนะครับตรงนี้เนาะ คืนกำไรสุดคุ้ม45 เท่านะครับทุกคนตรงนี้ ถือว่าคุ้มนะครับผมนะต่อมามาที่กองทุนสุดคุ้มตรงนี้ ก็จะมีอยู่2แบบเนาะมีกองทุนปลุกขวัญแล้วก็กองทุนร่วมใจนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดู กองทุนปลุกขวัญก่อนเลยนะครับผม สำหรับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ800 บาทนะทุกคนนะวันแรกเราจะได้รับตั๋วกาชา30 ใบ วันที่2จะได้รับเศษขุนพลระดับ S บวก100 เศษ สำหรับกองทุนปลุกขวัญนะทุกคนนะ เราสามารถกดรับได้เรื่อยๆนะทุกคน ผมแนะนำเนาะถ้าใครจะซื้อแพ็คกองทุนปลุกขวัญนะทุกคน รอซื้อ วันที่มันจะครบ30 วันก็ได้นะทุกคนนะ เพราะว่าเราจะได้รับของทันทีได้ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่30เนาะ โคตรคุ้มเลยครับผมแนะนำให้ ซื้อนะผมเนาะถ้าเราจะซื้อก็ซื้อตอนที่มันจะครบ30 วันนะครับตรงนี้ราคา800เนาะ ต่อมาครับผม กองทุนร่วมใจครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะทุกคนนะ วันแรกจะได้รับตั๋วกาชา 50 ใบ วันที่ 2 ได้รับกล่อง เลือกตัวละครระดับ S บวกนะครับ 1 กล่อง แล้วก็สามารถกดรับได้เรื่อยๆ เหมือนกองทุน ปลุกขวัญนะทุกคนนะ แนะนำให้เราซื้อใกล้จะครบวันที่ 30 ก็ได้นะครับผมนะ โคตรคุ้มผมบอกเลยนะครับ ใครที่เป็นสายเปย์และสุลต่านก็จัดได้เลยครับผมสำหรับ กองทุนร่วมใจนะครับ ราคา ประมาณ 2,000 บาทนะครับผม ต่อมาครับผมโปรโมชั่นเติมสะสมรายวันนะครับ ตรงนี้เนาะ สำหรับ โปรสะสมรายวันตรงนี้นะครับผมเราเติมเงิน 40 บาทก็นับนะสะสม 15 วันนะครับเดี๋ยวเรามาดู วันที่เราสะสมครบ 15 วันเนาะ เลื่อนลงมาครับผม นี่เลยนะครับ เราจะได้รับยานสามพระจันทร์แดงทั้ง 4 ก๊กนะทุกคนนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้รับทั้งหมดไหมไม่งั้นก็มันจะให้เราเลือกก๊กใดก๊กหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คุ้มนะสำหรับ เติมเงินสะสมรายวันตรงนี้นะครับผมนะ ใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้วก็ เข้ามาเติมสะสมตรงนี้ได้นะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ด แนะนำเติมเงินแพ็คไหนคุ้มสายเติมน้อยเติมหนักดูไว้เป็นแนวทางได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ